อนี่
น้อย
เท่าไหร่วันนี้
อ่า
อัลลอฮ์พระเฮวเอฟซีเออ
อ่าอันนั้นนะ
ห้านะมึงจ๋าว่าห้าพอ
อ่าเอาละ
เท่าตัวเมียเลยทุกคนอัลลอฮ์อ่อน หางโฉงไหมทุกคน อัลลอฮ์อักบัรบังจอ
Sorry ass D J.
ทุกคนเออมาในลาวบังเหียด ป่าเที่ยงเลยวันนี้แดดดีทุกคน วันนี้เรามาดูว่าเราจะได้ตัวแปดแปดเซนไหมทุกคน ตัวเติบเลยวันนี้ วันนี้เรากลับมาแหล่งนี้ลาวแหล่งที่ว่าของดีหายาก เห็นมันจ่าว่าเขาเลนัดตรงนี้ ใช่ไหมจ่า
นั้น
ไปทุกคน ไปบิสมิลลาห์ ทุกคน น้ำเยอะน้ำเยอะ โอ้โหทุกคนเออ บังจ่าเจอแล้ว ตัวแก มาถึงเจอเลยทุกคน โอ้โหของเขาดีจริงๆนะนะ มาทุกคน บิสมิลลาห์แล้วทุกคน ขี้ออก ขี้ออกกีตาร์มันจะ พอเจอสวยๆเอาหมดเดี๋ยวว่า มาในฝั่งนี้ทุกคน ฝั่งนู้นยังแน่เดียวแต่เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว อะไรสีน้ำทุกคน
น้ำได้เองอ๋อ
มันไปไหนแล้ววะ
น้ำเจียงไหนไม่ปิ้นแล้วกางเกง
ไม่ปิ้นเอาจริงยังจ้ะ ฮันนางจ่าวิ่งอยู่ตรงนั้นนี่ นี่ตัวเมียลอยอยู่เอาตัวเมียก่อน
เดี๋ยวอย่าตะเลยไหนตัวเมีย
เอาไปใส่ก่อนตัวเมียมันไอ้นู้อยู่ทุกคน ที่บ้านขาดตัวเมียอยู่เก็บก่อนน้องจ่าใส่ถุงที่จ้า ที่บ้านขาดตัวเมียอยู่
เมียเมียเลยยังตัวผู้
มีอันอะไรสวยแค่ตอยใหญ่ด้วย
ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนะทุกคน
เมียเงยหนัด
เก็บใส่ถุงไหนอ่ะน้องจ่า
สี ถุงที่บางเอียดถึงถุงที่บางเอียด
เอาถือถือ ถือไหม ถือไว้ถือไว้
เมียเงยหนัดทุกคนเลย
ไม่ใหญ่เท่าใดห้าเซนได้
คิดว่าผู้ที่เลขหาง
เก็บก่อนเก็บก่อนทุกคน
บืดบืด
เพราะว่าอืมถุงผิดรู
อืมถุงเล็กลา
ผิดไซส์ทุกคนผิดไซส์ เล็งไว้แล้วเมียตัวนี้ที่บ้าน
นี่นะทุกคน
ที่บ้านขาดไม่พัน ก็เราจะไปไขว้กับ
มาเลยกันว่าขนาดเมียนะว่าขนาด
เอาหย่อนลงไปก่อนแล้วจุ่มน้ำแล้วตากล้อง
อ๋อเรียบร้อย
เอาขึ้นมาทำเลยตากล้อง ให้ได้สีเมียโอ้โหสวยเลยทุกคน
บืด บืด
เลยนี่
บืดเลยโอ้โห
โอ้โหทุกคนดูอืมเลยตัวเมียนี่
อืมตัวเมียเลย
โอ้โหสวยแค่แล้วทุกคนเลยวับวับเลย
อืม เอาใส่ไปเลยดิ
มินลาทุกคน
อืมดำบึดเลย
โอ้โหโอ้โหทุกคนเลยนี่
ตัวนี้นั่น
อืม เลย
อืม
มีขอบด้วยตากล้อง
อืมเมียมีกรอบด้วย
อือสวยไปถือตากล้อง
เอาเรียบร้อย
ไอ้ตากล้องไม่เออตากล้องไม่ตักเหรอ
ตักเอาถุงมาเผื่อกัน
เดี๋ยว ได้ได้ได้
เอา
เดี๋ยวตากล้องร้องแล้วไม่ได้ตัก เอาไปสองสามอันเลย
เมียนัดนี้ได้ผู้สำนัดนี้นะ
มันเออเดี๋ยวพบนี่ใจะเย็นทุกคน
บอกไว้เลยทุกคนเลย
เปลี่ยนหมายถึงพบเลยไหม แต่ว่าเราต้องดูให้ทันทุกคนเออ
มันน้ำมันนั่นนะ
สีนี้คืนนี้ปลามันเริ่มไอ้นู้นน้ำอยู่มันจ่าเพราะว่าฝนตกหนัก มึงเห็นว่านะ
มันมีแดดพอดีเลยวันนี้มันเริ่มฟู
มันแล้วมันฟูแล้ว ทุกคนมึงจ่าว่ามันฟูอะไรฟู เดี๋ยวมีมาในตัวเติบตรงนี้ก่อน ตัวเติบตรงนี้ไปไหนแล้ววะ ไม่มีเหไม่เอาเหมามึงจ้ะ เอาตรงนี้สองตัวเรา เอฟ ซี เนี่ยมันมาพูลอยอยู่ เอฟ ซี เออ มันมาลอยนู้มาลอยแดดมาลอยแดด ปลามันมาลอยแดดทุกคน เดี๋ยวเมียไล่เลยก่อน เนี่ยเหมือนมันจ่าว่าเลยโอ้พบเมียแล้วเรา ใช่ใช่มันโอ้ย อืมลอยแดดลอยแดดอยู่ในนี้มันก็มี มันจ่าขี้ช่อเอง มัน นี่เม็ดแรกก่อนพูไม่พู พูไม่พูทุกคนเดี๋ยวแรกก่อน ยุงก็เยอะทุกคน นี่สาเหตุที่เขาไม่ชอบหาแล้วก็ชอบซื้อ เพราะว่ายุงขอบ โอ้พบไม่พันเลยลามจ้า เก็บลาไม่พันตัวนี้สวยเอง ทุกคนเห็นไหม โอ้โหตักไม่ทัน มันพูไว้ลาวถึงว่าบางจ่าบอก หล่อไปเร็ว ทุกคน มึงเห็นไม่ทันมึงจากเดียว มึงกินตักตัวผู้กันเลยแต่ว่าแม่พันธุ์มัน มันเห็นแม่พันธุ์กันนิดเดียว โอ้เห็นเลยลาวมึงจ้า นี่เข้ามาในรูนี้เอฟซี ลอยเต็มหมด อืมอืม ลอยลอยแล้วลอยแล้ว ให้ผู้ลอยก่อนทุกคน ตอนนี้มึงเจอแม่พันลอยอุ้ยเจอพ่อลอยแล้วมึงจ้า พ่อลอยแล้วทุกคนหนึ่งตัวอืมจม ลอยเด็ดจมจมเด็ดลอยเจอ ไปไหนแล้วทุกคน เหรอทุกคนเออมันลอยแล้วจมมันลอยแล้วจม แดดก็ล่อๆหลุบๆฮะ เข้าแพ็คนี้ก่อนมึงจ้านี่ของแท้ อ่าทุกคนมึงเจอเรา ฮะ โอ้ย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 ทุกคน มึงเจอของดีมึงจ้า เอาไม่ทันเดี๋ยววะ แดดหูบพอแดดหูบจบเลย เอฟ ซี แล้วไม่เห็น เห็นมันจะว่าภูภูภู แดดหูบไม่ได้ภูเพราะ เอฟ ซี เออ อืม อุ้ยเจอแล้วตัวเรารอไม่ทัน ตัวผู้ตัวนี้ ทุกคนตัวนี้ตัวผู้นะโอ้โห วิ่งเร็วหนัก โอ้โหทุกคน มันเริ่มจะพูตัวนี้มันเริ่มจะพู โอ้โหไม่ทันนี่สิ มันค่อนข้างจะเร็วมากเลยทุกคน มันว่ายไปว่ายมาทำให้มันเหยียดเลยไม่ทัน แต่ว่าดีที่มันเหยียดเซียนมาก เซียนอยู่คนเดียวแต่ว่าตักไม่ได้ทีขี้ออกไปตามนี้ อ๋อนี่เจอแล้วทุกคน อุ้ย โอ้โหไปทางนี้ทุกคนเออ วิ่งนำแผลวเริ่มจะเออ เดี๋ยวมึงเห็น ไล่มันออกไปข้างนอกก่อน เพราะถ้ามันออกข้างนอกเราอาจจะมองเห็น แต่ว่ามันชอบอยู่ขอบๆนะทุกคนเออเนี่ย ขอบๆปะนี้ มันเหมือนกับว่ามาพัก พักอันนู้นทุกคน พักแล้วเงียบ นี่คือถ้ามากลางคืนนี่คือแบบ เลือกได้เลยทุกคน เลือกตักเลย เฮ้ยทุกคนมึงเห็นไม่รู้เจอกับ อันนู้นทุกคน ลูกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมึงเห็นเป็นแม่ฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าพบตัวอยู่ เดี๋ยวมึงเห็นอ่ะเห็นก่อนเดี๋ยวมึงเห็นท้ายเลย ตอนนี้มึงเห็นเจอทุกคนนี่ โอ้โหมันดำน้ำไปแล้ว พอทำท่าเจอมันมันก็ดำน้ำ หนีบังเอียดเลยทุกคน มันแลยาก แลยากมาก ทุกคนเห็นไหมไม่รู้นะ แต่บังเอียดนั้นเห็น เห็นที่ที่ ที่แน่ๆยุงขอบ ไม่รู้บังจ่าได้แล้วไหม บังจ่าพูได้ยัง ไม่ถ้าตัวเมียใหญ่ตักเลยบังจ่า บังเอียดกาแกนตัวเมียอยู่ที่บ้าน อ่ะ บังเอียดกาแกนตัวเมียอยู่ นู่นเลยนู่
สีแต่ว่าน่าอร่อยของเห็น
ไม่รอยพื้เลยทุกคน เลยทุกคนนั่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 น
กล้องก็โดนน้ำ ตัดไม่รู้กี่ต้นเลย
เอา ใส่ ใส่ใส่ใส่ทุกคน เอา เอามีฟองกันน้ำจ้า
เอ้าพวงในพวงปลากัด
มันเลยใส่ไป อืมทางโยง
ทางอยู่ เยอะไหม
ดูฟองโอ้ละขอบ
โอ้โหสีอะไรแบบนั้นนะ
ทุกคนขอบเลยเนาะ โอ้หล่อม่านเนาะ
โอ้
หางขาวเลยเนาะ
เจ็บปากแต่ว่าไงเดี๋ยว
อ่ะปล่อยปล่อย
ปล่อยเราเลสีสี
มันมันปล่อยปล่อยเอามาเลยสิ
กลัวนะ
ว่าน้ำนี้มันสีดีไหม
ตัดไปตั้งโดปล่อยดีกว่าตัวนี้ ไม่ใหญ่ทุกคนหมดแล้วมาหาห้าทุ่ม
ตุ้ย กวางเสียงดู มาเช่นนึงว่า แดดล่อหลุบล่อหลุบอีกเสร็จเลยมั้งจ้ะ
ได้ยากก็เด็ดเราลุกเราลุกวันนี้
ไม่พื้อ เราต้องจัด ได้แน่นอน
ต้องตัวหอยไปห้าทิน
เออมันจ่าฝีมืออยู่แล้ว เห็นตักช่องช้างช่องช้างอยู่
เมียแล้วตัวเมียตัวผู้กันไหม
ไหนว้าวมันจ่าตาดีนัด
เมียทั้งคู่
ใหญ่ไหม ตัวนี้ก็เมียทุกคนถึงแม้ไม่ใหญ่ เราแลเห็นแบบแบบได้ โอ้โหวิ่งนางเปล่าเลยตอน เมียไม่ใหญ่
วิ่งพวกเขาตีตีเรามันต้องเลวเยอะหลังเนี่ย
ใช่ใช่ทุกคน โอ้ดีผู้
พูดอย่างไหม
ผู้ตัวนี้กันได้
กี่เป็นได้
สามสี่ โอ้ย บอกเลยตัวนี้ผางอยู่เงียบสิโลดำน้ำ
เรียบร้อย ไปทางแถวเลย
อืมดำน้ำ ดำลงล่างอย่างเดียวสิ โลเสียได้ เสียได้เริ่มเจอย่อยเด้ ไปตรงนั้นเล็ก เด้มีเกี่ยวตัวนี้ย่อยเล็กเดียว หน้ามันจะไล่ทางนั้นดี เผื่อว่าอยู่เลย ตัวในลาวตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวเล็กว่าตัวใหญ่วะ น่าจะเล็ก ตัวใหญ่ดำน้ำที่เล็กเดียวเหรอ มันหล่อเสียดายเสีย ดำน้ำจะหวางไป มึงอย่าใจทุกคนเลวะ มันทำคู่คู่แล้วเดียวมึงจะ มันทำคู่ผิดคู่ผิดอยู่แล้วเดียว
ปิดคู่ปิด
มัน
ทำได้ดีแล้วกันนะ
มันแล้วก็มันดำน้ำสูนไปเลย อ๋อนี่เนี่ยปรับแล้ว
ครบรอบแล้ว
ปรับแล้วปรับแล้ว มันดำน้ำมาเนี่ย อืมทุกคน มีอยู่ฝั่งนี้แล้วมั้งจ๊ะ
หลวดไปไหนแล้ว
อ่านี่อยู่นี่
โอ้นั่นลูกกูกลัวพี่เว้ย ก็ถ้าเป็ดพี่ ตัวป้าอันไปไหนมัน
มีตัวปั๊มอยู่นี่มั้งจ๊ะ
มีตัวลูก ลูกมันนักเรียน
อ๋อ เอฟ ซี
ตัวป้ามาแล้ว
ผางปีเอฟซีโลกบอสลาอีลาอิลลอ มังจ้า
เห็นได้
อ่าเลยกันมังเงียตักกันสี่ห้าอยู่แล้วนี่ทุกคนโอ้ตูยหกไหมมังจ่านี่ หกไหมวันนี้ทุกคน โอ้โลกบอสมังจ่าหูเลยนี่
ลูกมันหลวดออก
โอ้โลมังจ่าเลยนี่อืม
ไหนแต่ตรงไหน
เลนี่ในมือนี่
ไหน
เท่าไหร่วันนี้
อ่า
ออนลพาราเฮลเอฟซีเออ ห้านะมังจ่าว่าห้าพอ
อ่าเอาละ
เท่าตัวเมียเลยทุกคนอ้อนหลออ่อน ผางโฉงไหมทุกคน อ้อนโลอักบัดบังจอ
โอ้
เดี๋ยวจออ้อนโลบังจอพางโยง
ดูสีทุกคน
อ้อนโลพางปีอ่ะ
หน้าด้วยดุ้งเกล็ดหน้าด้วย
ไหนเลยดิโอ้พอพันอะไรนี่ก็เรียก
เกล็ดแน่นด้วย
ทุกคนอือหือ อ๋อดู
เกล็ดมันรู้เลยแหละเมียก็รู้
เนาะใหญ่ว่าเมียเราเนาะเลยเนาะ
มัน
ผางชึง
ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม
ของแท้ไปต่อสะสมก่อนไหนได้สิดิ
โอบอุลลอ
โอ้โห ตัวนี้มันจะในตื้อเลยดิดิอะไรตากล้องเรา
ขอบเลยนั่น
โอ้เราทุกคนดูเลยนี่
ดูตัวใหญ่กว่านั้นเลยตัวนึง
โอ้หล่อเลยนะทุกคนอืม
อย่าว่ารับมือตัวนั้นเลยขอบเลย
นี่ก็สวยเอาตื้อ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  ของแท้ทุกคนดู เห็นจะว่าตัวใหญ่กว่านั้นเลย
มีมีไงวันนี้
อยู่ตรงไหนวะทุกคนเดี๋ยวเรามาเห็นเลย เดี๋ยวเราก็เดินหลบเวียนมาใหม่ไม่ต้องกลัว
กลัวไม่ไม่
ไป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 ต่อเงินเรา
คิดเลย
นี่ทุกคนมันเงี้ยก็ปิดจ็อบก่อนดีกว่า ของแท้นี่ปิดจ็อบมาอะไรดิไม่อะไรดิของแกนี่
ถุง
นี่นี่นี่ทุกคน ปิดจ็อบของแท้ไปวันนี้เราเน้นตัวใหญ่
อืม
เน้นตัวใหญ่หนูหนูมึงจ่านุที่มึงจ่า
กดไลค์กดแชร์
ของแท้โอ้โห
ไปเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
กันด้วย
จริงไม่เป็นเบอร์สวย
คลิปนี้
ผลงานวันนี้ทุกคนดู ถึงจะไม่เต็มบีดิงแต่ก็บีดิงติ้งติ้งทุกคนในโอโต้ย นี่ทุกคน
ตัวตัวเหลืองดูตัวเด็ดดู
ตัวนี้ก็เด็ดอะตู
ดูมามาดูมาดูตัวดิ
ดีผางชึง
อืมเลยนุ่งเครื่องอะไรครบสูตรเลยตัวนี้
อืมนี่ เราอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ขนาดไม่ขึ้นโหลทีนะ
อืมนะ
อืม
โอโต้ยสี่ผางชึงไปไปแล้วก็เชียร์เลยตามเลยกันจะไม่เป็นสวย